เฮ้ย ตัว meta มึงเยอะจังว่า Dahlia ก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณหมาเหลืองก็มาต่อกับคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเป็นอีไลซ่าแมรี่พีคอกนะ เดี๋ยวคลิปนี้เป็น Dahlia เอ Big Bear แล้วก็ Beowulf นะ โดย ตัว meta มึงเยอะมากเลยก็เอาเดี๋ยว Dahlia ไปตัวแรกตัวแรกเลยกันก็ เดี๋ยวเปิดประเดิมด้วย Unholy Host นะ Unholy Host เนี่ยที่ตัวมันติด meta ได้ก็เพราะว่าตัวความสามารถมันค่อนข้างดีนะคือ ไอการ tag in ของศัตรูหรือตัวมันเองเนี่ยจะทับตัวมันจะลบ debuff เอ้ยไม่ใช่ลบ debuff ลบ buff ศัตรูแล้วก็ติด curse 20 วิ และในช่วงที่ศัตรูติด curse เนี่ยจะ ถูกดูดเลือด 2%ต่อวิ ซึ่งไอความสามารถเนี่ยดีมากทำให้ตัวมันแทบจะสู้ได้เกือบทุกตัวนะ ตัวแทงก็ไม่กลัวเพราะไอ้ดูดเลือด 2%เนี่ยมันแรงมากเลย 20 วิ แต่ข้อเสียถามว่ามีไหม ข้อเสียมันคือ ปัจจุบันเนี่ยตัวแก้ทางมันมีเยอะ พวก Silent Kill Weekend Warrior Sidekick Maid of Honor อ่ะไอตัวพวกเนี้ยจะแก้ทาง Unholy Host ได้ กับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันเนี่ย มันเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยสามารถตีได้แล้วก็กันได้ ตัวมันเลยมี base attack ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าเนี่ยมันแค่10,000เอง ตัวทองบางตัวยังเยอะกว่า แต่แลกกลับมาด้วยที่ว่าเลือดมันเยอะทำให้ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นสายตีถ้าเกิดว่าเล่นพลาดขึ้นมามันยังพอแก้ตัวได้ ส่วนสายป้องกัน สายป้องกันก็ จะมี catalyst ที่เหมาะสมกับมันอยู่ 2 อันนะที่อันนี้คือ 2 อันที่ผมใช้นะคือตัวของ Curse of Knowledge แล้วก็ตัวของไอ้ Dark Nut ไอ้ Curse of Knowledge เนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราได้ buff เนี่ย ศัตรูจะติด curse โดย Dahlia ตอนอัพเต็มอ่ะมันเป็นตัวที่ได้รับ buff ง่ายมากเพราะว่าไอ้ marquee ของมันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัพ marquee ฝั่งขวานะก็คือ เวลาได้รับความเสียหายคีเนี่ยเอ้ยไม่เออถูกแล้วมันจะ ได้รับ heal แล้วก็ตัวของ haste ซึ่งพอเราได้ heal กับ haste เนี่ยศัตรูจะติด curse ทันทีก็ทำให้ Dahlia เนี่ยมีต่อระยะเวลา curse อีก และส่วน Dark Nut ที่แนะนำเพราะว่า เมื่อเริ่มแมตช์เนี่ยมันจะได้รับเกราะ5 stack รวมทั้งถ้าเกิดศัตรูตีเราขณะที่มีเกราะเนี่ย ศัตรูจะติดเลือดไหลทำให้เอสอง catalyst เนี่ยเหมาะกับ Dahlia Unholy Host มาก แต่ถามแล้วก็ถามว่าตัวมันเก่งด้านไหนมากที่สุดระหว่างตีกับป้องกัน ส่วนตัวผมคิดว่ามันเก่งทั้งคู่ ตีก็เก่งกันก็เก่งเหมือนกัน ต่อให้โดน nerf มา คือก่อนหน้านี้มันโหดจนต้องโดน nerf ไง มันเลยอ่อนลงไปเยอะถ้าเทียบกับอดีต แต่ถามว่าตอนเนี้ย ตัวมันก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิม หา sup ดีๆ ให้ สักตัวเนี่ยโอ้โห เป็นตัวที่ฆ่ายากมากก็ควรปั้นครับ ตัวต่อมาก็เฟอร์มองเกอร์นะ ไอตัวนี้ให้สั้นๆ ง่ายๆ คือ แรงแรงเหี้ยแรงมากๆมึงจะแรงไปไหน แรงที่สุดในเกม แรง แรงที่สุดในบรรดา Dahlia base attack เยอะ ความสามารถ โคตรเอื้อต่อการทำ damage เพราะอะไร ทุกครั้งที่มันยิงปืนเนี่ย จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 15%ตามจำนวน debuff เอ้ย ตามจำนวน buff ที่มี และอีด้านบนคือโอกาส 100%ทุกครั้งที่ยิงปืนได้ Enrage Thorn Regen ไอ้ buff พวกเนี้ยสามอันเนี้ยซ้อนทับได้สูงสุด 5 stack จะสาม buff เนี้ยรวมกันอะแม่ง10 15 stack 15คูณ15 225 225%บวกกับไอตัว Enrage อีก เพิ่มความเสียหาย 100%แล้วบวก Marquee ฝั่งซ้ายทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 30%คือแบบ เชี่ยมึงจะแรงไปไหนอ่ะคือแบบ คือมีรุ่นพี่ในกลุ่ม community อ่ะเขาเอาคลิปมาให้ดูอ่ะโอ้โห แม่งยิง700,000แบบพ่อมึงอะไรจะแรงขนาดนั้น คือ ใครที่มีตัวนี้ผมแนะนำให้ปั้นเนี่ยนะครับผม มันอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นตัวละคร Dahlia ตัวละคร Dahlia มันไม่ค่อยอะไรนะ มีจุดอ่อนในเรื่องการต่อสู้เพราะอะไร ตัวมันมี curse ตัวมันมี Dead Eye เอาไปสู้กับพวกตัวที่มี buff สะท้อนกับ buff ตัวของ ไอ auto block ได้ model leader ตัวนี้ก็ไม่กลัวนะ เพราะว่ามันมี Dead Eye จาก Prestige แล้วก็ move taunt มันไง มันไอตัวเนี้ยแม่งกลัวอยู่ตัวเดียวก็คือตัวของ เพนวิวที่มี marquee สะท้อน เออ เป็น marquee สะท้อนคือสิ่งที่ ไอเฟอร์มองเกอร์ไม่ชอบมาก เพราะว่าอะไร marquee สะท้อนมันไม่สน Dead Eye ไง เออ คือแบบ700,000ก็ตายแต่ถามว่าควรปั้นไหมต่อให้เจอเพนวิว ปั้นไปเถอะก็คือต่อให้ไม่เจอเพน คือเราไม่ได้เอาไปสู้กับเพนวิวเลยเราไปสู้แบบตัวอื่นอ่ะ เออ เพราะงั้นก็ครับ ควรปั้นเป็นอย่างยิ่ง Prize Fight Rift แม่งลงได้ทุกโหมดเลย ก็ ไปเดี๋ยวตัวต่อไปก็ตัวของ Side Commander ตัวที่ มันคือเฟอร์มองเกอร์ เวอร์ชันแบบ low grade อ่ะเออ โดยความสามารถของตัวละครตัวนี้คือ ถ้าเกิดว่าเรายิงกระสุนนัดสุดท้ายในรังเพลิงอ่ะ เราจะได้รับ Final Stand 10 วิ แล้วก็ Enrage 5 stack เป็นเวลา 10 วิ และถ้าเกิดว่าเราใช้ Special Move ระหว่างที่มี Enrage อยู่ เราได้ Dead Eye 10 วิ แล้วก็ Evasion อีก3 stack คือแบบไอตัวเนี้ยข้อดีคือมันเล่นห้าวได้ แถมไม่ตายด้วย เจอเพนวิวกลัวไหมไม่กลัว เป็น Dahlia ไม่กี่ตัวมั้งที่เจอเพนวิวแล้วไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี Final Stand ไง เออ มันไม่ต้องกลัวตายอ่ะ แถม ถ้าเกิดว่าเจอตัวอื่นที่เป็น buff สะท้อนไม่กลัวเหมือนกัน เพราะแม่งมี Dead Eye เออ และถามว่าเรื่อง damage ดีไหมดีมาก base damage ถือว่าโอเคเลย 11,600 มี Enrage 5 stack ด้วย เป็นโหครบเครื่องมากอะ เหลือ heal นะเออถ้าเกิดมี heal แบบมึงครบทุกอย่างเลย เป็นแบบเฟอร์มองเกอร์ low grade อะแต่เป็นเฟอร์มองเกอร์ที่เล่นแบบที่เล่นห้าวได้อะถามว่า ตัวมันแพ้อะไร ตัวมันแพ้ตัวที่มีลบ buff แค่นั้นแหละเออแพ้อย่างเดียวเลย ถามว่าควรปั้นไหมควรปั้น เพราะว่าอะไร มันหาง่าย มันได้จาก PF ไอ Prize Fight Gold ถึง Diamond ขึ้นไปอ่ะ เออ แล้วก็ถามว่าตัวมันเหมาะกับการปั้นเป็นตัวแรกๆไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Dahlia ตัวอื่นอ่ะมันเหมาะเลยเพราะมันหาง่ายมันเลยเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆมันแบก PF ได้มันแบก Rift ได้ ไปได้โห Parallel ยังไปได้อะก็ครับควรหามาปั้นเป็นอย่างยิ่ง มาแล้วก็ตัวต่อไป Corrosive Agent Dahlia สายป้องกันที่โคตรน่ารำคาญคือ damage มึงไม่ได้แรงมากแต่ความสามารถมึงเหี้ยสุดๆลบ debuff ทุกครั้งถ้าเกิดว่า ทั้งสองฝ่ายใช้ Blockbuster แล้วก็ได้รับ barrier 3 stack คือแบบ คือกูจะจบมึงด้วย Blockbuster ไม่ได้ไงใน Rift อะคือถ้าเราจบด้วย Blockbuster เราได้แต้มเพิ่มใช่ไหมแต่พอมีอีเหี้ยเนี่ยเราไม่สามารถทำได้พอเราใช้ปุ๊บมึงได้ barrier มึงรอดตาย แล้วพอมันมี Dahlia เอ้ยมันมี barrier 5 stack ขึ้นไปทุกครั้งที่มันยิงปืนแม่งจะเป็นแบบ unblock และติด slime 10 วิคือแบบ เชี่ยมึง โคตรน่ารำคาญเลยรู้ไหมเพื่อนฮะ มึงช่วยตายง่ายๆเลยได้ไหมแค่มาคีฝั่งขวามึงก็ทำให้มึงตายยากเข้าอีกแล้วคือแบบ ตัวแก้ทางแม่งแบบมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าบางตัวมันก็แก้ได้นิดๆหน่อยๆไงถ้าเกิดตัวที่แก้ได้หลังๆที่ผมใช้นะก็จะมีตัวของไซคิด มีนวันแล้วก็แบบว่า ราคาแพงขึ้นมาหน่อยก็คือตัวของ Xbot คือแบบ มีแค่3ตัวเนี้ยสามารถเอาชนะได้แบบว่าง่ายๆเลยนะ Wind Sweep ก็พอไหวอยู่พอไหวอยู่ ถ้าถามว่าควรปั้นไหมถ้าเกิดได้มา ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะยังไม่ต้องรีบปั้นมือใหม่ไปปั้นตัว damage ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกมือเก่าและอยากลง rank เนี่ยควรปั้นเป็นอย่างยิ่งคุ้มค่ามากๆเป็นตัวที่กันโหดสุดๆน่ารำคาญมากๆยิ่งมี Force Armor ให้นะโอ้โหโคตรโหดแล้วก็ตัวต่อไป Unphase Unphase เนี่ย มันเล่นได้2ตำแหน่งก็คือตัวของโจมตีแล้วก็ป้องกันแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นสายโจมตีมากกว่าโดยความสามารถมันคือถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยกระเด้งโดนกำแพงเนี่ยตัวของ Unphase จะได้รับ Unflinching 10 วิแล้วก็ Thorn 3 stack 10 วิโดย ไอถ้าเกิดว่ามือใหม่ไปเจอมัน ในตำแหน่งป้องกันนะแล้วไม่รู้ความสามารถมันแม่งเป็นตัวที่ฆ่ามือใหม่ได้ง่ายมากเพราะว่าไอตัว Unflinch เนี่ยคือการกันกระตุกใช่ไหมเพราะงั้นถ้าเกิดเราจะสวนมันบางทีเอ้ยมึงจะสวนกูแม่กูสวนกลับไอ้สัตว์กูมีสะท้อนด้วยกูไม่กลัวและ ความสามารถอีกอย่างนึงคือตอนที่มันมีสะท้อนอ่ะมันจะได้รับ Miasma 10 วิ ทุกๆ2วิโดย stack ได้สูงสุด5 stack คือแบบโอ้โห แม่งดูดเลือดไม่ว่ามึงฮิวด้วยมึงดูดมิเตอร์กูด้วยคือ โอ้โหถ้าเจอสายป้องกันแล้วเราไม่รู้วิธีแก้ทางอ่ะแม่งน่ารำคาญแต่ถ้าเกิดเล่นสายโจมตีโอ้โหแม่งเป็นสายโจมตีที่แบบ ไอตัว model leader ก็สู้ไหวเพราะว่ามันดูดเลือดเรื่อยๆดูดเลือดจนตายอ่ะ เพราะว่าไอ Miasma 5 stack อ่ะแม่งดูดเลือดแรงนะดูด 5% อ่ะ เพราะงั้นก็ พูดถึงข้อเสียก่อน ข้อเสียมันคือ เล่นยาก เพราะว่ามันต้องกระเด้งกำแพงเนี่ยมันเลยเล่นยาก แต่ถามว่ามันมีอะไรประกบจุดอ่อนมันไหม มัน ที่กบจุดอ่อนมันก็คือตัวของกระสุนสีเหลือง เพราะว่าไอ้ Dahlia ธาตุมืดทุกตัวเนี่ยจะมีกระสุนสีเหลืองอ่ะหรือกระสุนลูกซองนะเป็นกระสุนหลักอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดว่า combo ไม่ค่อยเก่งเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าใช้ตัวกระสุนเนี่ยให้ไอตัวกระสุนเหลืองเนี่ยให้คุ้ม พยายามอัดศัตรูให้ติดมุมแล้วก็เอากระสุนเนี่ยยิงอัดเข้ากำแพงเพื่อให้เราได้รับผลของ Thorn จะได้รับ Miasma ไง เพราะคือมันเป็นตัวที่ต้องเล่นกับมุมอ่ะเออถ้าเกิดศัตรูติดมุมคือไอตัวเนี้ยจะโหดมาก เพราะงั้นถามว่ามือใหม่เหมาะไหม อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากฝึกเล่นก็ได้อยู่ เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้แย่ มันเก่งเลยแหละ เออ มันเอาไปลง Parallel ก็ไหว ลง PF โห ไหวเหมือนกัน Rift ไม่ต้องพูดถึงไหวเหมือนกัน เจอถามว่าเจอตัวที่สะท้อนอ่ะมันสู้ไหวไหมเออถ้าเจอเพนวิวหรือตัวสะท้อนอื่นๆเนี่ยพอไหว เพราะว่า ไอตัว Miasma เนี่ยมันก็ดูดเลือดเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันดูดไม่ทัน damage ที่เราโดนสะท้อนไง เพราะงั้นก็ต้องเล่นระวังนิดนึง เป็นตัวที่ว่าต้องวางแผนในการ combo ดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราพลาดเนี่ยมันทำให้ damage เราหายเลยไง เพราะว่าไอตัวเนี้ย damage มันก็ไม่ได้เยอะ damage มันแค่10,000เอง เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเอา damage หลักๆมาจาก Miasma เพราะงั้นก็ควรใช้สมองเวลาเล่น โอเคป่ะ เออ อ่ะ ตัวต่อไป Red Rider ความสามารถของตัวละครตัวนี้คือกระสุนธรรมดาเนี่ย จะทำให้ศัตรูติด Wither ติด Heal Block เป็นเวลา 15 วิ และถ้าเกิดว่าเราทำให้ศัตรูติด Heal Block เนี่ย ความสามารถถัดไปที่เราจะได้ก็คือ ทุกครั้งที่เราทำ damage เราทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 50%ตาม damage ที่เราทำได้ ไอ้ตัวเนี้ย คือที่มันติด meta ได้เนี่ยไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะความแรงนะ มันคือความสามารถในการ heal ของมันนี่แหละ แล้วก็การติด heal block แล้วก็ติด Wither เพราะอะไร ไอ้ตัวเนี้ยเขาไปเจอกับพวกตัว heal แรงๆ กับเจอกับเพนวิวเพราะว่าเพนวิวอ่ะส่วนใหญ่ใน Rift อ่ะเขาอัพสะท้อน และตัวเนี้ยความสามารถ heal อ่ะมันดีมันค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเทียบเรื่อง damage อ่ะไอตัวเนี้ยจะเป็น Dahlia สายโจมตีที่ damage ง่อยที่สุดแล้ว ตัวเงินบางตัวทำ damage ได้มากกว่ามันอีก ส่วน stat ที่เหมาะกับมัน เนื่องจากว่าเราเจอเพนวิวนะ ค่า cri rate กับ cri damage อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไอตัวที่เหมาะกับ มันเนี่ยก็คือไอตัว option ที่เหมาะกับ ไอ Red Rider ก็จะเป็นพวกของ ไอพลังโจมตี เจาะเกราะ ค่า accuracy แล้วก็ตัวของมิเตอร์ เอ้าทำไมเอา accuracy มา เพราะว่าเพนวิวสายป้องกันอะ ส่วนใหญ่อะมันจะมีค่า resistance เยอะทำให้ถ้าเกิดว่าค่า resistance มีเยอะเนี่ยทำให้โอกาสติด heal block ของเราน้อยลง เพราะงั้นการที่เรามี accuracy อะทำให้เราติด heal block และ wither ง่ายขึ้น ส่วน ไอ้ตัวนี้เหมาะกับใคร ตัวนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่ ไม่เหมาะกับคนลง Prize Fight เพราะว่า damage มันน้อยทำให้ตัวมันเนี่ยมันแบกไม่ค่อยได้ ต่อให้เราอัพมาขี่ฝั่งซ้ายก็เถอะไอ Metal Breakdown ก็ไม่คุ้มอยู่ดี มันเลยไปเหมาะกับการปั้นลง Rift Battle มากกว่า เพราะว่าใน Rift เนี่ยตัวมันเอาตัวรอดง่ายกว่าเยอะเลย แถมสู้กับใครง่ายกว่าด้วย เพราะว่าไอ้ PF อ่ะคือยิ่งด่านสูงๆตัวละครศัตรูเลือดยิ่งเยอะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันตีไม่ไหวแล้ว เพราะงั้น Rift อ่ะจะเป็น โหมดที่เหมาะกับตัวมันมากที่สุด Parallel ล่ะ Parallel ก็ไม่เหมาะ เพราะว่า damage มันน้อยไป เพราะงั้นไอ้ตัวเนี้ยเหตุผลเดียวเลย เหมือนกับ Bloody Valentine เลย คือเอามาเพื่อลง Rift Battle เท่านั้น ไม่ลงโหมดอื่น สู้กับเพนวิวอย่างเดียว สู้กับตัวสะท้อนอย่างเดียว นั่นแหละคือประโยชน์ของมันใน meta นี้ มาตัวละครโหมดต่อไปก็เป็นของ Big Band นะ Big Band ตัว meta มันยังไม่มีเลย เพราะว่าไอตัวที่มันอยู่ดีมากอะทั้ง Dream Band Heavy Metal ไอตัว Epic Sax เนี่ย ทำไมมันไม่ติด meta มันแก้ทางง่ายครับ เออ ไอสามตัวนี้มันโดนแก้ทางง่ายมาก ต่อให้พวกมันจะถึกมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าความถึกมันไม่ทำให้มันเก่งขึ้นครับ เงื่อนไขในการเล่นมันก็ค่อนข้างเยอะ เออโอเค เดี๋ยวไปขอพูดของตัว Dream Band กันเลย Dream Band ก๊อป buff ศัตรูแล้วก็ทำการ reset ไอระยะเวลา buff นั้นทุกๆ 10 combo และเวลา knockdown ได้รับ immunity 15 วิ แล้วก็ทำการ reset timer ของ buff ทั้งหมดที่มันมี ข้อดีมันคือมันสามารถ reset buff ได้เรื่อยๆ แล้วก็ สามารถ reset ไอตัว immunity ได้เรื่อยๆทำให้ตัวมันอะ ไม่ค่อยกลัวตัวของ debuff เท่าไหร่ แต่ถามว่าข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียมันคือ มันไอ immunity มันสามารถโดนลบได้ครับ เออมันจะไม่เหมือน Spitting Image นะ โอเค Spitting Image มันมี immunity เหมือนกัน แต่ทำไมมันเก่งกว่า เพราะว่า immunity ของมันอะเป็นแบบ permanent ทำให้ดีกว่ามาก immunity ของตัว Dream Band เนี่ย มันเป็นแบบ มีระยะเวลาไง แถมโดนลบได้ด้วย ถามว่าตัวมัน ยืนใน Rift อะต้องยืน node ไหน Node ที่มันมีตัวละครที่สามารถวางได้2ถึง3ตัวขึ้นไปเนี่ยไอตัว Dream Band จะเริ่มน่ารำคาญแล้ว หา sup ให้มันสักตัวสองตัวแหละโอเค มันก็จะน่ารำคาญเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่า sup ที่ยืนคู่กับมันอะเป็น sup จำพวกแจก buff อะโอเค Dream Band อะมันจะโชว์ความเก่งของมันแหละ แต่ว่านั่นคือข้อเสียครับ มันต้องมีตัว support มันต้องมีเพื่อนร่วมทีม มากกว่าตัวป้องกันตัวอื่นเพื่อให้มันเก่ง ถามว่า Catalyst มันดีไหม Catalyst มันก็ดี สะท้อน damage กับศัตรู ถ้าเกิดว่าศัตรูทำ damage น้อยกว่า1%เลือดมัน เออ มันก็ดีแหละ แต่ถามว่า แก้ทางง่าย มันก็แก้ทางง่ายอยู่ดีแหละ เออ อ่ะ Heavy Metal Close การสู้แบบระยะประชิดจะมีโอกาสได้รับเกราะ แล้วก็ ทำให้ตัวของ Blockbuster แรงขึ้น 100%ถ้าเกิดมีเกราะ ข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียคือมันแก้ทางง่ายเลย เออ มันแพ้ bleed มันแพ้ armor break ถามว่า เอ้า ก็หาตัวลบ debuff ให้มันสิ โอ้ ต่อให้มีตัวละครลบ debuff นะ ไม่ก็ยังแก้ทางง่ายดี ขนาดใส่ Force Armor ไม่ก็ใส่ Catalyst ประจำตัวมันไม่ก็แก้ทางง่ายดีฮะ ไอตัวเนี้ย ไออีไลซ่าบัตรแบยังสู้ไหวอะเออ อย่านับภาษาอะไรกับตัว meta อื่นนะบัตรขอบอกก่อนนะ Bloodbath ไม่ใช่ตัว meta แต่สามารถสู้ไอ Big Band Heavy Metal ได้ แบบสบายๆเลย เนี่ยมันแก้ทางง่าย เอา Bio Exorcist มาสู้มันยังได้เลย ส่วน Epic Sax Epic Sax ข้อดีมันคือมันแรงมาก ถ้าเกิดคน combo เป็นนะ โอ้โหแม่งเป็นตัวที่โคตรแรงเลย แต่ถามว่าข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียคือมันแรงอย่างเดียว แรงแรงแบบช้าๆ ค่อยๆแรงอะ่ะแล้วถามว่าไอตัวของสุ่ม buff ไม่ดีเหรอ นั่นแหละครับ นั่นคือข้อเสียมันเหมือนกัน สุ่ม ถ้าคุณดวงดีไอ้ buff ที่คุณได้อาจจะพลิกเกมได้ แต่ถ้าเกิดว่า buff ที่คุณสุ่มมามันไม่ช่วยอะไรเลย มันก็ไร้ประโยชน์อะเออ อย่าง buff barrier สุ่มมามันก็นิดเดียว barrier หนึ่ง stack มันน้อยมากอะ อีกอย่างหนึ่ง Big Bear Epic Sax อะมันก็เน้น damage ใช่ไหมมันไม่ได้เน้นเลือดอะเพราะงั้น ตัวมันก็จะบางที่สุดในบรรดา Big band แล้ว เพราะงั้นก็ ครับ Big band ส่วนใหญ่แก้ทางง่าย เลยไม่ค่อยเหมาะ กับบางช่วงเท่าไหร่ ถามว่าช่วงที่มันเก่งก็มีไหมมี แต่ถามว่ามีตัวอื่นที่เก่งกว่ามันไหม ใช่ มีตัวอื่นที่เก่งกว่ามันเยอะ พวกตัวธาตุน้ำตัวธาตุแสง meta มีอีกเยอะเลย แล้วก็หมวดสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือตัวของ Beowulf ก็ตัวหลักๆจะมีอยู่ 3 ตัวก็คือ Beast King Snake Bite แล้วก็ Weekend Warrior เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวของ Beast King ก่อนเลย Beast King ติด Winter และ Curse 10 วิ ถ้าเกิดว่าเราทำ damage อย่างน้อย 10%ของ Max HP ศัตรูใน 1 ฮิต และทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 25%ตามจำนวน debuff ที่ทำไว้ ข้อดีคือแม่งแรงมาก ใน Rift คือแทบจะฆ่าได้เกือบทุกตัว แบบว่าแบบท่าทุ่มหรือไม่ก็ท่าเก้าอี้เงี้ยสักโดนสักฮิตเดียวโอ้โห มึง แค่สอง debuff ก็แรงชิบหายแล้วแล้วพอมันทำ damage เรื่อยๆไอตัว debuff พวกนี้มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถามว่าใช้กันได้ไหมใช้กันก็ได้ ถ้าเกิดว่าหา ไอตัว catalyst ดีๆให้โอ้โหแม่งโคตรน่ารำคาญเลย ใส่ท่าทุ่มสักสองท่านะโห กันกันสบายอ่ะบุกก็สบาย ข้อเสียคืออะไร แพ้ตัวลบ debuff แค่นั้นแหละ ถ้าเกิดว่าโดนลบ debuff หรือเขามี immu จะสู้ลำบากหน่อย กับตัวที่ไม่สามารถ burst ได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเงื่อนไขมันคือ ต้องทำ damage อย่างน้อย 10%ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าทำได้ไม่ถึงอ่ะตัวมัน damage จะ drop ลงไป พอสมควร แต่ถ้าเกิดอัพเต็มแล้วมี Prestige มี Marquee ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย ส่วนตัวก็ยังเป็นตัวที่โคตรโกงอยู่ดีในบรรดา Beowulf ทั้งหมด อ่ะแล้วก็ตัวต่อไป Snake Bite Snake Bite ถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ High Mode เราจะได้ Evasion 3 stack แล้วก็ Blockbuster Meter 25%ข้อดีของมันก็คือมันเป็นตัวที่ เอ้ย เออ ลืมอะไรนึง ถ้าเกิดว่าใช้ High Mode จะได้รับ Permanent Haste แล้วก็ 5 stack Barrier ถ้าเกิดว่าเราเอาชนะศัตรูได้ ข้อดีคือเป็นตัวที่เล่น safe แล้วก็ไม่สามารถเล่นห้าวได้ถ้าเทียบกับ Beast King Beast King คือมันแรงอย่างเดียว แต่ว่าตัวของ Snake Bite เนี่ยสามารถเอาตัวรอดในการต่อสู้ได้ง่ายกว่า เพราะมีทั้ง Evasion มีทั้งตัวของ Barrier ใช้ skill ก็บ่อยด้วยเพราะมีทั้งตัวของ Blockbuster Meter แล้วก็ตัวของ Haste แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวมันมี base Attack ที่สูงมากในบรรดา Beowulf ทั้งหมด มี base Attack อยู่ที่ 15,000คือสูงมาก ถ้าเกิดยัด option Attack เยอะๆเนี่ย โอ้โห สุดๆถามว่าข้อเสีย มีไหมข้อเสียคือมี คือถ้าเทียบกับ Beast King ตัวมัน damage น้อยกว่า Beast King มันแรงขึ้นตาม debuff ไง มันเลยไอตัวเพดาน damage มันเลยสูงกว่า แต่ตัวของ Snake Bite เนี่ย damage มันคงที่นะ ถ้าเกิดว่ามี Marquee มี Prestige มี กับ option ที่อยู่ในระดับเดียวกันนะ แต่ไอตัวของ Snake Bite อะ damage จะไม่เท่ากับ Beast King แต่โดยรวมยังเป็นตัวที่โหดโหดมากๆใน meta ใน Prize Fight อาจจะเล่นได้ ลำบากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของนิลิฟเนี่ย โอ้โห สุดยอด เป็นตัวที่แบบ ควรหามาปั้น ควรใครมีก็ควรปั้นเลย เออ โหดสุดๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ Weekend Warrior ถ้าเกิดว่าเลือดลดเหลือ 50%เป็นครั้งแรก จะได้รับ High Mode แบบเต็มเต็มทันที แล้วก็ haste 10 วิ ทำให้ตัวมันเนี่ยใช้ skill บ่อย แล้วถ้าเกิดว่าเรากดใช้ High Mode เนี่ย จะได้รับ Immunity Final Stand แล้วก็ Heavy Regen 15 วิ รวมถึงลบ debuff ทั้งหมดด้วย ข้อดีคือมันชนะทางตัวละครสาย debuff เกือบทั้งหมดในเกม เพราะว่ามันมีของตัวลบ debuff แล้วก็ตัวของ Immunity แล้วก็สู้ตัวสะท้อนได้ด้วย เพราะว่ามันมีตัวของ Final Stand แล้วก็ Heavy Regen 15 วิ ซึ่งนานมากๆ ข้อเสียคือถ้าเทียบกับ Beowulf ใน meta มันเป็น Beowulf ที่ damage เบาที่สุด เพราะว่า base attack แค่ 9,500 ต่อให้รวมตัว Marquee รวม Prestige กับใส่ตัวของ option ตีสูงๆตัวมันก็ยังเป็นตัวที่ damage เบาที่สุดแล้ว ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ Prize Fight มันลงไม่ได้ มันเป็นตัวที่อ่อนมากใน Prize Fight เขาเลยนิยมมาปั้นลง Rift มากกว่า เพราะว่าใน Rift ตัวมันเฉิดฉาย เพราะว่าใน ใน Rift อะปัญหาของตัวละครสายตีก็คือเรื่องของ debuff นี่แหละเออแต่ Weekend Warrior มันจะหมดปัญหาเรื่องนี้ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิป meta ของ Dahlia Big band แล้วก็ Beowulf ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็สามารถเสริมได้ในคอมเมนต์นะอ๋อแล้วก็ที่ผมลงคลิปช้าเนี่ยเพราะว่าเออผมอะ เพิ่งเสร็จจากงานมหาลัย แล้วก็ตอนเนี้ยก็ปิดเทอมพอดีทำให้ตอนเนี้ยมีเวลาทำคลิปแล้ว ก็อาจจะก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิปถี่ขึ้นเนี่ยเพื่อทดแทนจากไอช่วง2อาทิตย์ที่หายไปก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า